โทมาเดสวัสดีครับทุกคนเนาะตอนนี้ผมนะครับ กำลังจะถางหญ้าให้ต้นกาแฟนะครับ หลังจากที่ผม ได้ทำการตัดหญ้านะครับ ก็ จะมีต้นอะโวคาโดนะครับ แล้วก็จะมีต้นกาแฟเนาะ ผมได้ทำการทดลองปลูกไปนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหมนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะเป็นเพิ่งลงไปได้ไม่นานนะทุกคน เป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ ทุกคน นี่แต่งให้มันหน่อย นะครับ โตไว้นะลูกพ่อ นี่ นะครับ ก็ทดลองปลูกไปเนาะ ถ้าเป็นคนเต็มนะ โอเค และแล้วนะครับณตอนนี้ผมอยู่กับต้นอะโวคาโดนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมาถางหญ้าให้กับต้นอะโวคาโดนะครับ นี่ ควรดีให้มันหน่อยนะ อายุต้นอะโวคาโดก็ประมาณ จะ2 ปีแล้วทุกคนเนาะ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เสียบยอดนะทุกคน ดู การทำงานของผมนะครับ สวยไหมคนธรรมชาติสวยไหมผมบอกได้คำเดียวนี่แหละ โอเค